สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมความคืบหน้า ของแตงกวาของเรานะคะ ว่าเขาจะเจริญงอกงามไปถึงไหนแล้ว <laughs> ช่วงนี้ยุ่งอยู่กับ รีบกางตะข่ายให้เขานะคะ กลัวจะไม่ทัน ถ้าเขาเป็นใบโตขึ้นมา ก็จะเกาะ ใบเขาก็จะเกาะตะข่ายก็จะกางยาก มาชมความคืบหน้าของเขาค่ะ เขา ได้ใบที่สองกำลังจะบานแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่า อนาคตจะเป็นเช่นไร <laughs> ในวันต่อๆไปนะคะ เพราะว่าอากาศก็แปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว กลางคืน ก็อากาศหนาวจัด กลางวัน ก็ร้อนจัด <laughs> เดี๋ยวเดินออกจากร่มสักหน่อยนึง มาชมความคืบหน้าของเขาค่ะ เขาได้สิบกว่าวันแล้ว สิบสาม สิบสี่วันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า อากาศที่แปรปรวนจะส่งผลกระทบเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ช่วงแรกๆเขาจะงามช้ามาก เราก็ใจจดใจจ่อและรอให้เขางามนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะตั้งตัวได้ ก็ไปประมาณสักยี่สิบวันนะคะ อายุเขา อายุเขาประมาณสักยี่สิบวันเขาถึงจะตั้งตัวได้นะคะ กว่าเขาจะมีรากออกมาหากินเยอะๆ อืม เสียงการ้อง <laughs> ตะข่ายของเรา เราก็กำลังยุ่งจากการปักข่ายนะคะ กว่าจะแล้วจะเสร็จ <laughs> ก็คงจะอีกหลายวันอยู่นะคะ เราต้องรีบกางเขาก่อนเขาจะใบ เขาจะโตกว่านี้นะคะ ถ้าใบเขาโตกว่านี้เขาก็จะติด ตะข่ายเวลาเราดึงกางนะคะเนาะ เราก็เลยต้องรีบ กางเขา <laughs> ให้เร็วๆสักหน่อยนึง กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาอีกหลายวันเลยค่ะ ใกล้ค่ำแล้ว นก ก็กำลังจะกลับคอน <laughs> นกน้อยก็กำลังจะกลับขึ้นคอนแล้วค่ะ ใบที่สองเขาก็กำลังจะงาม ขอนั่งที่เดียวเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ในแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ อืม ไปทางนี้ก็จะเจอแสงจะมืดแล้ว มาฝั่งนี้ก็พอได้อยู่แสง นี่ค่ะ พอเรารีบกางตะข่ายเขาเสร็จแล้วก็จะเหลือครึ่งข้างบนอยู่อีกนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเยอะพอประมาณนะคะ สองไร่กว่าๆ เราก็จะแบ่งปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้วย ยังคลุมผ้าไม่เสร็จนะคะ ในพื้นที่ที่เราจะปลูกถั่วฝักยาว เอาไว้ เราปักหลักแตงเสร็จแล้ว ก็จะเริ่มขั้นตอนคลุมผ้าปลูกถั่วฝักยาวไว้สำรองอีกนะคะ ส่วนถั่วป่าเก่าก็เก็บทุกวัน ช่วงเช้าก็จะเก็บถั่ว พอช่วงบ่ายถึงจะมาปักหลักดึงเชือกดึงตะข่ายเขานะคะ เราจะดึงเชือกเขาเป็นขั้นๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อประคองตะข่าย ไม่ให้หย่อนยาน <laughs> อ่า พูดไป <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าของเขาค่ะ มาช่วยกันลุ้นว่าแตงที่ช่วงอากาศเปลี่ยนถ่ายแปรปรวนอยู่นี้จะเป็นเช่นไรเนาะค่ะ เพราะแตงจะไม่ชอบอากาศหนาว อากาศที่แปรปรวนเขาก็จะปรับสภาพไม่ค่อยทัน เราก็เสี่ยงเอาหน่อยค่ะ ถ้าเราไม่เสี่ยงช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเราก็ไม่มีโอกาสแล้ว เพราะเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ เราจะต้องปลูกเขา <laughs> เสี่ยงดวงในช่วงนี้นะคะ เพราะเป็นพื้นที่นาเราก็ต้องเสี่ยงเอาค่ะ เสี่ยงทั้งความเจริญงอกงาม เสี่ยงทั้งราคาด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นเยี่ยงไร <laughs> ในการลงทุนของเรามีความเสี่ยงทุกประการเลยค่ะ ฟังเสียงนกน้อยไปด้วย ช่วงนี้กำลังเงียบโฆษณา <laughs> เดี๋ยวรถโฆษณาเสียงดังมาอีก <laughs> ในแต่ละวัน <laughs> จะวุ่นวายมากเลย พอค่ำมา ก็จะได้ยินเสียงเขา จุดพลุจุดบรรทัด เพื่อจะขับไล่พี่ใหญ่ ออกจากพื้นที่ไร่สวนของเขาในแต่ละคนนะคะ มาลุ้นช่วยกันค่ะ ว่าเรา จะคุ้มค่าหรือไม่ <laughs> ในแตงของเราแต่ละรอบนะคะ พยายามที่จะดูแลเขา ให้เขาเจริญงอกงาม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร <laughs> ชมวิวรอบๆป่าแตงของเราไปด้วยดีกว่า <laughs> ดูแต่ต้นแตง แตงยังเล็กอยู่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อไหม เพราะว่าช่วงนี้เรายังอยู่ ในป่าแตงอยู่นะคะ เราปักหลักให้เขา ยังไม่เสร็จ ก็ยัง ไปไหนไม่ได้ <laughs> ยังไปทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังต้องอยู่กับเขา ทุกวัน เช้า เก็บถั่วฝักยาว บ่าย เราก็มาป่าแตง เล็กๆของเรานะคะ มาฟูมฟัก <laughs> มาฟูมฟัก มาดูแลเขา ให้เขาเติบโต ให้ผลผลิตกับเราในวันข้างหน้า ว่าเขา จะงอกงามให้เราได้สักแค่ไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ มารอลุ้นเป็นเพื่อนกันค่ะ ว่าเขา ว่าเราจะได้ผลผลิตไหม <laughs> จะได้น้อย ได้มากขนาดไหน พาเพื่อนๆมาลุ้นค่ะ มารอลุ้นด้วยกันอีกนะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตาม ทุกการคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ทุกการรับชมของ อ่า พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา <laughs> ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ และเพื่อนๆทางต่างแดนด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ ทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้ ดีต่อใจเสมอนะคะ ขอขอบคุณมากๆ ทุกๆท่านเลย ขอฝาก <laughs> บ้านน้อยหลังนี้ด้วยนะคะ ยังขาดหลังคาเยอะเลย ขอฝากเพื่อนๆด้วย ขอขอบคุณทุกกำลังใจกำลังแรงใจจ้า วันนี้มาชมความคืบหน้าของเขา แล้ววันหน้า เราจะพาเพื่อนๆมาชมอีก เป็นระยะ ระยะเนาะค่ะ ในแต่ละช่วงวัยของเขา ช่วงอายุของเขา จนกว่าเราจะได้เก็บผลผลิตค่ะ <laughs> ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจเลยจ้า สวัสดีค่ะ